กองทุนกรุงศรี Global Collective Smart Income Fund ครับหรือกองทุน KF-CSINCOM ครับเป็นกองทุนที่ feed ไปยังกองทุนตราสารหนี้โลก PIMCO GIS Income Fund ครับกองทุนจะมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกโดยจะมีการ balance พอร์ตการลงทุนซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่ปกป้องเงินต้นนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ generate yield นะครับหรือสร้างผลตอบแทนครับกองทุนหลักมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนอายุตราสารในพอร์ตได้ค่อนข้างที่จะ flexible ครับโดยมี range อยู่ในช่วง 0-8 ปีนะครับโดยปัจจุบันถ้าเราไปดูอายุตราสารหนี้เฉลี่ยของพอร์ตการลงทุนนะครับหรือตัว effective duration จะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีต้นๆนะครับขณะที่อัตราผลตอบแทนปัจจุบันนะครับหรือ current yield นะครับณสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4.7% ครับ สำหรับสัดส่วนการลงทุนนะครับกองทุนหลัก PIMCO GIS Income ไม่สามารถที่จะลงทุนตราสารหนี้ประเภท High Yield ได้ไม่เกิน 50% นะครับขณะที่ตราสารหนี้ประเภท Emerging Market นะครับได้ไม่เกิน 20% ครับซึ่งสัดส่วนหลักในการลงทุนปัจจุบันของกองทุนหลักนะครับเขาจะลงทุนในตราสารหนี้ประเภท Securitize ครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น Agency MBS ซึ่งมีสัดส่วนหลักกว่า 31% ของพอร์ตการลงทุนณปัจจุบันนะครับโดยตราสารหนี้ Agency MBS นะครับก็จะเป็นตราสารหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยที่ออกโดยสถาบันการเงินนะครับโดยมีภาครัฐเป็นผู้ค้ำประกันให้อยู่นะครับโดยตรงนี้ก็จะมี credit rating ระดับ Triple A นะครับในสหรัฐหรือว่ามี credit rating ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเทียบเท่ากับทางด้านพันธบัตรสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับสัดส่วนการลงทุนของ PIMCO GIS Income Fund นะครับเขาก็จะมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ก็คือการเปิด position short นะครับโดยการ short ตรงนี้อย่างเช่นว่าปัจจุบันเนี่ยเขา short ตราสารหนี้ในทางด้านญี่ปุ่นอยู่แปลว่าเขาเก็งว่าตราสารหนี้หรืออัตราผลตอบแทนของทางด้านตราสารหนี้ทางด้านญี่ปุ่นนะครับจะมีการปรับตัวขึ้นถ้าหากอัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ในประเทศญี่ปุ่นมีการปรับตัวขึ้น position ตรงนี้ครับหรือสัดส่วนที่เขาลงทุนอยู่ตรงนี้เขาก็จะสามารถสร้างกำไรได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับกองทุนนี้นะครับเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับถ้าเราไปติดตามการปรับเปลี่ยนพอร์ตย้อนหลังในอดีตของเขาก็ค่อนข้างที่จะเห็นการปรับเปลี่ยนตัวอายุตราสารเฉลี่ยของพอร์ตหรือ position ของพอร์ตกองทุนนะครับแนะนำให้ติดตามตัว position การลงทุนของทางกองทุนหลักด้วยครับ